จันทร์ที่แล้วผมพูดเรื่องเกี่ยวกับผมบวช แล้วผมก็ พักอยู่ที่กุฏิ เก่าๆซึ่งอยู่หลังกุฏิของหลวงตามหาบัว ที่พระในวัดป่าบ้านตาดไม่มีใครพัก เขาจะถูกหลวงตาตรวจสอบผมก็ปฏิบัติธรรมอย่างหนัก ทำวัดเช้าทำวัดเย็นกลางค่ำกลางคืนเนี่ยผมก็นั่งสมาธิเสร็จแล้วผมก็เดินลงมาจากกุฏิมาบนลานดินข้างหน้าที่เขาทำทางไว้เดินจงกรมก็เดินจงกรมท่านผู้ชมมันมืดมันคือในป่านั่นเองมันไม่มีไฟเดินจงกรมเดินแล้วเดินอีกเดินจนเมื่อยเดินจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยการเดินจงกรมเนี่ยจิตเรานิ่งเดินเลยเส้นทางเดินเข้าป่าเลยป่าเข้าไปในดงไม้เพราะว่าจิตไม่อยู่กับเราแล้วไงเสร็จแล้วแล้วก็นอนพอนอนปั๊บตีสี่ต้องลุกละทันทีมานั่งปฏิบัติธรรมคือนั่งสมาธิภาวนาเวลาตอนเช้าออกไปบิณฑบาตเนี่ยที่วัดป่าบ้านตาดมีกติกาอย่างนี้พระองค์ไหนตื่นแล้วไม่ออกบิณฑบาตวันนั้นไม่ให้ฉันท่านผู้ชมที่ไม่เคย เท้าที่นิ่มๆโทษนะท่านผู้ชมส้นตีนที่ไม่เคยเจอดินเจออิฐเดินเท้าเปล่าเข้าไปเนี่ย แล้วพื้นถนนหน้าวัดป่าบ้านตาดเนี่ยมันเป็นพื้นอิฐหินกรวดมันเจ็บครับถ่ายทอดความเจ็บออกมาที่จิตไม่ให้รู้สึกเจ็บผมเนี่ยเนื่องจากว่าไปบวชเนี่ยพี่น้องประชาชนแล้วก็พันธมิตรรู้แม้กระทั่งคนที่อุดรธานีเข้ามาตักบาตรผมเต็มไปหมด ก็โชคดีที่ผมมีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ท่านพันธมิตรทั้งหลายนี่เมตตา ที่นี้มาบวชถึงเวลาสึกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น หลวงตาไม่สึกให้ใครผมต้องไปสึกอาจารย์ปิ๋วขึ้นไปบนศาลาศาลาข้างล่างเนี่ยทานอาหารกันฉันกันขึ้นบันไดข้างบนก็จะมีรูปพระแม่ครูอาจารย์มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โรเต็มไปหมดเลยแล้วมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งว่ากันว่าข้างบนนั้นเนี่ยคนที่เคยไปวัดป่าบางตาดเนี่ยถ้ายังไม่เคยขึ้นไปกราบพระข้างบนเนี่ยท่านพลาดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้างบนนั้นเขาบอกศักดิ์สิทธิ์มาก ปฏิบัติธรรมไม่ดีและตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนี่ยขออะไรจะได้อย่างที่บอกคนไม่สนใจคนที่ชอบเดินดูวัดโน่นนี่นั่นมีป้ายมาถ้าไปเมื่อไหร่ต้องขึ้นบนบนบันไดไม้ขึ้นไปแล้วก็ไปกราบท่านไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายผมก็ไปสึกบนนั้นอาจารย์ปิ๋วก็สึกเตรียมผ้าขาวให้ใส่พอใส่ผ้าขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ปิ๋วบอกว่าเดี๋ยวคุณสนธิลงไปกราบลาหลวงตาก็ลงไปกราบลาท่านท่านบอกเออดีแล้วเราชอบเราชอบเราชอบมาบวชนี่ปฏิบัติธรรมดีมากดีกว่าพระที่อยู่ในวัดป่าบ้านตาเด็กเราชอบเพราะท่านเคยชมผมระหว่างที่ท่านแสดงธรรมอยู่การปฏิบัติธรรมนั้นมันต้องมุ่งมั่นต้องมีความเพียรพระบางองค์เป็นพระใหม่เพิ่งบวชก็ยังปฏิบัติธรรมอย่างหนักมากแสดงว่าใฝ่ในธรรมคนประเภทนี้มีแต่ความเจริญก็จะใครละผมบวชมันก็มีผมคนเดียวใช่ไหมท่านผู้ชม นะเราสังเกตเขาทุกคืน เขาไม่ได้นอนหลับเขาปฏิบัติธรรมจริงๆก็เลยทำให้ผมได้ใจฟูชื่นใจเอาละออกไปก็อย่าลืมนะสนธิใช้ธรรมนำหน้าพระอาจารย์ปิ๋วก็บอกว่าหลวงตาครับเดี๋ยวผมจะให้คุณสนธิเนี่ยไปล้างห้องน้ำคือที่วัดป่าบ้านตาดนี่มีห้องน้ำสองแถวแถวอันหลังนี่คือพ่อแม่ครูอาจารย์พระทุกองค์ที่มาเยี่ยมหลวงตาหรือพระเนี่ยเข้าห้องน้ำนั้นจะไม่เข้าผสมปนกับฆราวาสอาจารย์ปิ๋วสอนแล้วบอกล้างก็คือเอาน้ำล้างทำความสะอาดเอามือเอามือล้วงเข้าไปในคอห่านนะล้างข้างในถ้ามีขี้อะไรติดก็ต้องขัดออกให้หมดท่านผู้ชมรู้ไหมหลวงตาพูดยังไงปิ๋วให้คุณสนธิเข้าไปล้างห้องน้ำประชาชนใช้ด้วยหลวงตาพูดตอบเพราะเขาจะต้องออกไปรับใช้ประชาชนต่อไปหยุดไม่ได้ท่านผู้ชมเชื่อว่าผมเนี่ยขนลุกสู้เลยบอกเอาดิกูเหมือนกับที่เรียกผมไปเป่าหัวไงแล้วบอกว่ารอดแล้วและนี่ก็คือเหตุผลผมอธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าผมเจ็ดสิบเจ็ดแล้วแล้วผมยังมาทำงานแบบนี้อยู่แต่อาจจะเป็นเพราะผมไปล้างห้องน้ำให้ท่านผู้ชมทั้งหลายหรือหลายคนที่เคยไปเข้าห้องน้ำวัดป่าบ้านตาดนั่นแหละผมล้างมาแล้วเอามือล้วงไปในคอห่านล้างทุกห้องเลยทำความสะอาดขัดถูเสร็จเรียบร้อยหมดถึงสึกออกมาอันนี้ก็คือตำนานบางอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟัง